สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับบรรยากาศยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าพี่น้อง ลมวือๆ แฮงๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดความลม <coughs> โอ้ย ครับ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอบ่เซา ดิ่งลงไปเท่าใดแฮงไอขึ้นมาพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้อง หมกไก่ใส่หยวกพี่น้อง ห่อใส่ใบตอง หมกแซ่บๆ ง่ายๆ เลยมื้อนี้ บ่มีผัก มีผัก มีหนึ่ง หมกใส่กันแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง คำแรกคือเก่าแล้วพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง <coughs> สุผู้สุคน โอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง เป็นหวัด <coughs> เพื่อพี่เพื่อน้องมันต้องคำใหญ่ๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ คำเข้าแตก แซ่บพี่น้อง นัว หอมเลยเว้ย ลมแฮงพี่น้อง ก็เขาเปิดไว้ก็บ่ได้ แฮง แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดเลย โดนๆ กินเทื่อพี่น้อง หมกไก่ใส่หยวก ข้าวเบิดติ๊บแต้มมื้อนี้พี่น้อง เจียวกินเจียวปิดพี่น้อง เมนูเจริญอาหารเด้อพี่น้อง สุดยอด ผู้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนานี่เบิดสิทธิ์เลยพี่น้อง บ่ได้กินเลยเมนูนี่ หมกไก่ใส่หยวก แซ่บพี่น้อง เบิดไปสองหมกแล้ว มื้ออื่นนี่มีดราม่าแท้พี่น้อง ว่าลงคลิปไปนี่มีดราม่าแท้พี่น้อง กินเบิดแต่หมกไก่เบิดสองสามหมกไป มันบ่แม่นกินแล้ว มันสอต่อสิว่าพี่น้อง มีแท้มื้ออื่น <laughs> ผู้จอบแต่ด่ากันก็จอบอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง หอมหยวก หอมใบตองห่วยๆ พี่น้อง หยวก มันแซ่บมันก็กินเบิดหลายล่ะพี่น้อง ซ้ำบ่นำเขาอะ
เอามาติ๊บหนึ่ง
พี่น้อง <laughs> แซ่บครับ อุ้ย รถวัยรุ่นขี่กระเตกบาดเนี่ย เสียงขับบ้านพี่น้อง แต่ว่าแล่นว่ามันคนจูงเอา โอ้ย สุดยอดพี่น้อง แซ่บคัก หมกไก่ใส่หยวก สามหมกคำใหญ่ๆ ซอยเอา ซอยเอา คาวเดียวพี่น้อง เบิ่ง ข้าวเหนียวมาเต็มติ๊บ เกือบเบิดติ๊บพี่น้อง